นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนช่างทุกคน ทุกท่านนะครับ ผมจะพามาเช็คมาซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้าของ Samsung นะครับ อาการเปิดติดกดปุ่มได้ทุกปุ่มนะครับ ยกเว้นไอ้ปุ่มสตาร์ทนะครับ กดมีเสียงติ้งติ้งติ้งแต่ว่าไม่ทำงานนะครับ อาการนี้มีหลายสาเหตุนะครับ เท่าที่ช่างกบได้ซ่อมมานะครับ ก็คือลูกค้าได้ทำการผ่า ผ่าตัวนี้ไปแล้วนะครับ ผ่าตัวบอร์ดนะครับ ผ่าตัวบอร์ดไปแล้วนะครับ เนี่ยก็คือเกิดจากเป็นตัว opto ตัวนี้นะครับ opto ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ตัวเดียว เกิดอาจจะเกิดลายวงจรขาดลายใดลายหนึ่ง หรือว่าเกิดจากไฟเลี้ยงตรง opto ไอไฟตรง opto ตัวนี้ขาหนึ่งขาสองไม่มี ไม่มีไฟหนึ่งโวลต์นะครับหนึ่งโวลต์นะครับ ฝั่งที่เป็นไดโอดนะครับ ที่เป็นไดโอดนะครับ ก็คือขาหนึ่งขาสองนะครับ ไฟจุดนี้มันมาจากไหน ก็มาจากไฟลายนิวตันไฟ เอ ซี นะครับ แล้วก็ผ่านไดโอดตัวนี้นะครับ ไดโอดตัวนี้ จุดนี้เดี๋ยวไกลๆผ่านไดโอดตัวนี้นะครับ ก็กลายเป็นไฟ ดี ซี ครึ่งคลื่นนะครับ ดี ซี ครึ่งคลื่นนะครับ ดี ซี ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็ใช้ R จุดนี้ก็ใช้ก็มาจากจุดนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นกราวนะครับ เทียบกราวตรงนี้ เทียบตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นกราว ตอนนี้เป็น R drop ด้วย R ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น R ประมาณ หนึ่งร้อย เค นี่ ตัวนี้นะครับ R หนึ่งร้อย เค นะครับ น่าจะ หนึ่งร้อย เค เนาะน้ำตาลดำเหลืองนะครับ drop ตัวนี้นะครับ ถ้าเราวัดระหว่างสองขานี้มันจะได้ประมาณหนึ่งโวลต์หรือ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด นะครับ อ่ะเดี๋ยวช่างกบจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงอาการมันนะครับ เตรียมสายฟงสายไฟก่อนนะครับ มันเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ เราก็ต้องไปวัดเอา ต้องไปบางทีมันเกิดจากลายขาดก็มี เกิดจากออปโต้เสียก็มี เกิดจากตัวโน้นตัวนี้เสียที่มันเป็นมีส่วนร่วมนะครับ มี มันตามลายวงจรมันแหละครับ จะบอกว่า เอ๊ะ มันเกิดจากตัวไหนที่แน่ๆ ไม่แน่นอนครับ อยู่ที่เราเช็คเอานะครับ เป็นแนวทาง ตรงนี้จะเป็นแนวทางของช่างกบ อยู่ที่เพื่อนช่าง นะครับ จะทำการเช็ค เอานะครับผม อ่าอย่างช่างกบเปิดปุ๊บ ขึ้นมาแล้ว นี่อันนี้ติดนี่ เวลาเรากดตัวนี้เห็นไหม มันไม่ทำงาน ถ้ามันทำงานตัวนี้จะวิ่ง แล้วก็เป็นตัวเลขขึ้นมา เห็นไหม ติ้งต้อง ติ้งต้องอยู่ ไม่ทำงาน นะครับ ปุ่มอื่นกดได้ กดได้หมด ยกเว้นปุ่มนี้ เห็นไหม ไม่ได้ โอเค รู้เรื่องครับ ต่อไปเราก็มาเช็คในส่วนพวกนี้นะครับ ว่ามัน เป็นยังไง จะใช้เป็นมิเตอร์ตัวนี้ก่อน อันนี้เขาต่อต่อลายมานะครับ น่าจะทำ ลายขาดอะไรประมาณนี้นะครับ เลยต่อลายมา ถือว่าลอย แต่ถ้าไม่ได้ต่อเราก็ลอยได้นะครับ ก็พอกตะกั่วแล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะดีนะครับ ถ้าอยู่ในวงจรมันจะ เช็คยาก บางทีช่างกบก็ใช้ component นะครับ component tester วัด มันก็ บางทีก็อยู่ในวงจรก็งงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็พอวิเคราะห์ได้ง่าย แต่ถ้ามิเตอร์มันจะมันจะวิเคราะห์ยากนะครับ เนี่ย เราคูณหนึ่งเลยก็ได้ ปึ๊บ หรือคูณสิบ เผื่อมันรั่วด้วยนะครับ โอเค โอ เต็ม speed เลยคูณสิบ อันนี้ช่างกบยังไม่ได้ไม่ได้ปรับ zero โอห์มนะครับ อ่า โอเค เราสลับ เนี่ยเห็นไหมได้ได้ ฝั่งนี้ อันนี้วัดแค่รู้ว่าไอ้ไอ้ไดโอดภายในอ่ะ ไดโอดเปล่งแสงภายในอ่ะ มันไม่ มันไม่ขาด หรือมันไม่ช็อตนะครับ วัดได้แค่นี้ แต่ว่าอยาก อยากจะรู้ว่าไอ้ตัว ตัวที่เป็น ภายในวงจรอ่ะ มันทำงานไหมนะครับ มันทำงานไหม ก็มีวิธีวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว วิธีหนึ่งว่า มัน ใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันทำงาน พร้อมทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม วิธีหนึ่งเดี๋ยวช่างกบ ก็ช่างกบเคย ลงแล้วนะแต่ว่าใช้ สองคนนะครับ คือให้ให้ฝั่งนี้ทำงานพูดง่ายๆให้ฝั่งนี้ทำงาน ฝั่งโน้นต้องมีค่าความต้านทานต่ำลง นะครับ มันวัดคนเดียวนี่มันจะวัดยาก นิดนึงนะครับ ผมจะวัดฝั่งนี้รอเลย ตรงนี้ค่าความต้านทานจะต่ำนะครับ อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ช้านิดนึงนะครับ มันปิดแล้ว นี่ไงเห็นไหมครับ ได้ประมาณสิบหก สิบหกโอห์มนี่คือทำงานนะครับ สิบเจ็ดโอห์ม มิเตอร์ฝั่งไดโอดตรงนี้ก็ทำงานอ่า ก็ใช้งานได้นี่คือประมาณนี้ ถ้าวัดอย่างนี้คือ ความต้านทานภายในฝั่ง photo นะครับฝั่งทรานซิสเตอร์ photo ทำงานก็คือมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าไม่ทำงานก็คือ อาจจะขึ้นสูงกว่านี้หรือว่าอาจจะไม่ขึ้นเลยนะครับนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการวัดไดโอดถ้าวัดแบบช่างกบวัดเมื่อกี้ก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าวัดแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทำงานแน่นอนครับ opto ไม่เสียแน่นอนวัดแบบนี้ ครับต่อไป ก็มาวัด ไดโอดนะครับ ไม่ใช่ไดโอด opto นะครับไม่ เสียนะครับมาวัดในส่วนของ ตัว น่าจะทำมา จนแบบลายวงจรขาดนะครับแสดงว่าเอาเอา opto ออกมาวัดแน่นอน ไม่เสียนะครับ เราไม่ต้องเอาออกมาวัดก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเรามาวัดไฟนะครับไฟว่ามันมีมาเลี้ยงไหม นะครับเอาเข้าเหมือนเดิมนะครับ ไฟต้องมีมานะครับในจุดนี้ ถ้าไฟไม่มีมาตรงขา นี้นะครับก็จะไม่ทำงาน มาดูนะครับแล้วก็เปิดปุ๊บ เปิดแล้วนะครับ มาดูไฟตรงนี้มีมาไหม ไม่มีนะครับ ขาหนึ่งขาสองปกติจะมีประมาณหนึ่งโวลต์หรือ ศูนย์จุดเก้า แล้วแต่นะครับก็ส่วนมากก็หนึ่งโวลต์นะครับออโต้ทำงานไม่มีมานะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีไล่ยังไงนะครับก็ไล่ลายวงจรแหละครับ ไล่จากนี่อ่า ตรงนี้เป็นร้อย ร้อยโอห์มไม่ร้อยเค นี่ประมาณนี้นะครับ ได้นะครับร้อยห้าเคก็มันอยู่ในวงจร แล้วก็ไล่ จากนี่มานี่แล้วก็จากตัวนี้มานี่ คือทำจนลายวงจรลอกอะครับ มานี่ แล้วก็ผ่านไดโอด ไดโอด นี้ เสียไหม ขาดไหม อ่าไม่เสียนะครับไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดแล้วก็ไม่ช็อตนะครับ ศูนย์จุดห้า สลับก็ปกติ อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็ปกตินะครับมานี่ก็ลายถึงกันอ้าวเป็นที่อะไรทีนี้ งงเลยนะครับช่างกบก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาการนี้ก็ส่วนมากก็ลายขาดที่ทำนะแล้วก็ออโต้เสียนะครับ ก็เจอนะครับ ส่วนมากจะเจอช่างกบจะเจอลายขาดเยอะขาดจากนี่มานี่นะครับ อาจจะขาขาหนึ่งที่เป็นหลุมนะครับ หรือว่า ออโต้เสียก็เคยเจอนะครับซ่อมไป อาการนี้เกิดจากอะไรเรามาไล่วิเคราะห์ R ก็มีมีปัญหาแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ลายก็ปกตินี่ไงตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดู อีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับเป็น C C ค่าต่ำๆนะครับตัวนี้ เก็บจางเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ มันคว่ำระหว่างสองขานี้ขาหนึ่งกับขาสองเห็นไหมตรงนี้ อันนี้คือวัดไม่ได้นะครับเราต้องถอดออกมา รอยออกนะครับเหลือแต่ไอตัวเอ้าขาดตายหาเลย โอ้ย แรงขาดเลยขาดเลยเพื่อนช่างเห็นไหม ลายมันเหมือนจะขาดแล้วนี่มันนิดเดียวเองช่างกบสะกิด นิดเดียวขาดเลยโอ้ยต้องต่อต่อจากนี่มาใหม่นะครับต่อเข้ามานี่ เดี๋ยวต่อแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวรีบทำก่อนเดี๋ยวเพราะคลิปมันจะยาว ปั๊บ มา เปิดนะครับอ่าลองเปิดดู ปุ๊บ อ้าวติดจริงๆ เฮ้ยเอา C ออกติดเลยนะครับ ดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ติดเลย แสดงว่าได้ ได้นะครับเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวช่างกบจะวัดไฟดู จะได้ประมาณกี่โวลต์ อ่าได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ฝั่งนี้ได้ สองจุดหก โอเคครับ ถือว่าทำงาน จริงๆมันจะได้ประมาณ หนึ่ง โวลต์ หรือ ศูนย์ จุดวัด C ตัวที่มัน ตัวนี้ นะครับ มันได้กี่ไมโคร โอเค วัดเลย ไม่ขึ้น นะครับ มาดูกันครับว่ามันได้กี่ไมโคร ได้เท่าไหร่ ตัวเล็กๆนะครับ มาดูกัน เอา อยากรู้นะครับว่ามันมันทำไมมันไฟมันหาย มันรั่วน่าจะรั่วหรือเปล่า เอา วัดยากหน่อยนิดนึง นี่ครับ มันไม่ได้เลยมันมันมันได้แค่นี้แล้วก็กระพริบกระพริบเห็นไหมครับ อ่า นี่ นี่น่าจะรั่วนะครับนะคือไมโครไม่มีเลยจริงๆพูดถึงว่ามันมัน ไม่มีความจุนะครับไม่มีความจุมันเหมือนแบบรั่วเหรอครับอ่า ตัวใหม่ช่างกบเตรียมไว้แล้ว ไม่รู้ว่าค่าเท่าไหร่ถอดจากตัวเก่านะครับ อันนี้ช่างกบมีแผงไอ้บอร์ดอยู่ก็เลยถอดจากตัวเก่ามา เก็บไว้กลัวมันหาย ถอดจากตัวเก่าเลยนะครับ ที่เดิม ถอดจากตัวเก่ามานะครับ มันกี่กี่นาโน เผื่อเพื่อนช่างเอามาใส่นะเอาเอา C ธรรมดาใส่ก็ได้นะครับ ขอให้รู้ค่าของมัน นี่ไงครับเห็นไหม ประมาณหนึ่งร้อย เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยนาโนนะครับหนึ่งร้อยนาโน อย่างช่างกบว่า หนึ่งร้อยนาโนนะครับ จริงๆถ้าลายมันไม่ขาดก็ใส่ที่เดิมได้ช่างกบมันลายมันขาดไปใส่ตรงนี้ ใส่ความระหว่างขาหนึ่งกับขาสองแค่นั้นแหละครับ อ่ะมาดูว่า ไฟมันอะเท่าไหร่จริงๆนะครับถ้ามันไม่ ความจุหายหรือว่ามันรั่วมันช็อตอะไรประมาณถ้ามันช็อต อ่ามันก็ช็อตเป็นไปได้นะครับ อันนี้น่าจะ ค่าความต้านทานภายในตีก็ไม่มีแล้วก็ เออไม่ใช่ค่าความต้านค่าความจุนะครับก็ไม่มีหายหมด เปิดปุ๊บ เปิดปั๊บ มาดู น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งโวลต์นะ หนึ่งโวลต์หรือ ต่ำมานิดเดียว เนี่ยเห็นไหมครับ หนึ่งโวลต์ ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าเก้า นี่แหละประมาณนี้คือทำงานแล้ว นะครับเนี่ย นะครับคือทำงานนะครับตัวเลขขึ้น โอเค ใช้ได้นะครับก็คงต้องจบคลิปแนวทางนะครับไอคลิปนี้ก็เป็นประสบการณ์ของช่างกบ อีกที่หนึ่งนะครับทำไปมีประสบการณ์ไปเรื่อยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างแล้วก็ เอฟ ซี ที่ได้รับชมนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนช่างทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอบคุณ ที่ ทุกท่านคอยติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ